เมื่อก่อนก็กางเต็นท์พอกางเต็นท์ก็รู้สึกว่าลำบากมีโอกาสได้ดูจากพี่อีทดูมาหลายๆทริปหลายๆคันชื่นชอบด้วยก็เลยหาสารตั้งต้นก่อนก็คือไปได้รถมาโทรมาปรึกษาพี่ว่าจะไปเอาเตียงที่ไหนอะไรยังไงตอนแรกก็เป็นเตียงอีเกียก่อนเอามาปรับนอนพอนอนแล้วรู้สึกว่าโอเคมันใช่พอมันใช่ก็เลยคราวนี้ก็เลยรื้อเริ่มรื้อเลย รู้สึกชอบรู้สึกสนุกไม่ลำบากอีกต่อไปจอดก็นอนได้เลยเป็นการที่ชื่นชอบมาก ต่างกันเยอะเลยกางเต็นท์นี่คือต้องอุปกรณ์เยอะแถมพอไปปุ๊บเจอมดเจอตะขงตะขาบถ้าเจอฝนด้วยก็คือผู้ประสบภัยเลย ถ้านอนบนรถนี่คือว่าจอดปุ๊บนอนปั๊บถ้าเราจะออกเมื่อไหร่ก็คือออกได้เลยไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรเลยทั้งสิ้นตอนแรกผมทำมาก็คือเป็นรถซูซูกิแครี่ทำตั้งแต่แรกๆเลยก่อนโควิดรถฟู้ดทรัคแล้วคราวนี้เราออกมาปุ๊บเราไม่ได้ใช้งานพอเราไม่ได้ใช้งานรื้อภายในของซูซูกิออกออกเสร็จปุ๊บเราก็ทำเป็นเตียงนอนในรถซูซูกิก่อนพอคราวนี้ก็ชื่นชอบมันเจอปัญหาปัญหาเนื่องจากซูซูกิเนี่ยกำลังไม่ถึงมันเครื่องแค่พันห้าผมก็เลยเปลี่ยนจากซูซูกิเป็นรถตู้นิสสันเออร์แวนคันนี้มา ก็เลยมาลองใช้ก่อนยังไม่ทำใช้รถดูก่อนว่าสมรรถภาพรถเป็นยังไงโอเคเสร็จผมคราวนี้ก็เลยรื้อเลยรื้อภายในออกหมดเบาะรื้อออกหมดมาตีตู้แล้วก็ทำภายในเป็นที่นอนเป็นตู้มีทีวีมีระบบน้ำมีระบบไฟระบบแอร์แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์โดยที่เราไม่ต้องชาร์จเลยไปที่ไหนเราก็ใช้แสงโซลาร์เซลล์ชาร์จลงเข้ามาในกล่องไฟ ก็สืบเนื่องมาจาก ช่างที่ทำไฟให้ผมคืออาร์มบางพีเขาไปทำระบบไฟให้กับช่างต้นบางบอนแล้วคราวนี้เขาก็เลยเห็นผมกำลังทำภายในเขาก็เลยดิวงานมาให้ผมพอดิวงานมาก็เลยคุยกับช่างต้นบางบอน พอคุยไปคุยมาถูกคอกัน ก็เลยตกลงปรงใจทำที่ช่างต้นบางบอนงานเขาค่อนข้างจะโอเค งานภายในเป็นไม้สักก็เลยถูกใจผมก็เคยไปดีลกับช่างหลายๆคนมาก่อนยังไม่ จบกันก็เลยมาเจอช่างต้นบางบอนนี่ คือดูแล้วงานค่อนข้างจะตรงกับผมผมก็เลยตกลงปรงใจทำที่ช่างต้นบางบอนครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถกันครับเชิญเลยครับ รถก็เป็นรถนิสสันเออร์แวนปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน ระบบช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรก คือผมเซ็ตมาหมดเรียบร้อยคือไม่มีปัญหาเช็คเข้า บีควิกตลอดตั้งแต่ได้รถคันนี้มาขับทางไกลทางยาวความร้อนปกติไม่มีปัญหาระบบแอร์คือปกติเลยครับครับ
สามพัน ซีซี เป็นเครื่องดีเซลเลยเนาะ
ดีเซลครับ
ครับผมก็ยังวิ่งปกติเนาะ
ปกติครับ
ครับผมก็โอเคนะปีเท่าไหร่นะศูนย์สี่
ปี สองพันสี่ ครับ
สองพันสี่
ครับ
สภาพโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับคอนโซลก็ยังสภาพเยี่ยม
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ
ครับเกียร์กระปุกครับ
อือฮึ
ภายในก็มีที่วางก้งวางแก้วเรียบร้อย
ครับคืออันนี้อันนี้คือแอร์รถยนต์เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือแอร์แอร์ยี่สิบสี่โวลต์
คอยเย็นมันอยู่ตรงนี้
ใช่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 ครับ
เออเพราะปกติเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่เห็นเลยเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหลังกันแต่เราคันนี้เอาไว้ด้านหน้าเลย
ใช่ ใช่ไว้ด้านหน้าเลยครับ
อ่าฮะแล้วคอยร้อนอยู่ที่ไหน
อืม คอยร้อนจะอยู่ข้างล่างครับอยู่ใต้ใต้รถเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เราไปติดแอร์มาจากที่ไหนอะเนี่ย
อ่าที่อาร์มบางพีนะ
อ๋ออาร์มบางพีอาร์มเขาติดให้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึอือฮึ
อืมแล้วอันนี้อันนี้เขาก็ตีตีเป็นตู้เป็นตู้ที่จะเก็บงานให้ให้ให้แอร์อยู่ในตู้เลย
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
อืม
แล้วไม่ทันนั้นยังไง
ก็คือเขาเปิดตรงข้างหน้าเปิดได้
อ๋อเปิดข้างหน้าเปิดได้ใช่ไหม
ใช่เปิดได้ครับดูแล service ได้ตลอด
อ๋อแล้วตรงนี้ก็เป็นราวตากผ้า
ราวตากผ้า
อันนี้ต้นทำให้
ใช่ครับต้น
อ่าในในส่วนของต้นนะฮะพวกนี้เป็นส่วนของต้น
ครับ ใช่ต้นพี่ต้นหมดเลย
อือฮึ โอเค
อืม
ต้นก็ทำชั้นวางของด้านด้านศีรษะนะครับตรงนี้ให้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหลังคาสูง
ใช่ ใช
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะเอาออกมา
่
ยาวออกมาถึงนี้ก็ยังได้
ได้
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวเราก็อยู่ประมาณแค่ตรงนี้
ใช่ครับใช่
นะ โอ้ภายหน้าก็มีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรนะเบาะก็เป็นเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ
ใช่ ของเดิมจากจากอ่าศูนย์เลยครับ
ศูนย์เลยนะ
ครับ
ครับผมรถคันนี้ก็สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ
อืม อืมไม่ไม่อยู่ประมาณแสนแสนต้นๆ
โดยรวม แสนกว่ากิโล
ใช่แสน
เออนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันดีกว่า
ได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นตู้สำหรับเก็บใส่อุปกรณ์เครื่องครัวทั้งหมด
อันนี้เราเลือกที่จะใส่เครื่องครัว
ใช่ครับ
แต่จริงๆที่ต้นทำมาเนี่ยก็คือใส่จีปาถะแหละคุณอยากจะใส่อะไรก็ไปใส่แต่เราเลือกที่จะใส่ตัวนี้
ใช่ใช่ ใช่เพราะสามารถที่แบบว่าชักแล้วมาทำ
นะครับ เรานั่งทำกับข้าวตรงนี้ปะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีโต๊ะเพิ่มอะไรมีไหม
มีมีมีโต๊ะ
มีโต๊ะอีกตัวหนึ่ง
โต๊ะอีกตัวอยู่ตรงนี้
นะฮะ แต่ก็ตัวนี้ก็เป็นไว้ดริปกาแฟ
ใช่ฉันนั่งกินข้าวกินอะไรตรงนี้ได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 ้ตอนง่ายๆเลย
ตอนเช้า อือฮึ อือฮึ
อืมเก้าอี้วางสองคนนั่งทานได้เลย
อ๋อเออ
อืมใช่
นั่งทานกาแฟกาแฟทำแซนด์วิชอะไรตรงนี้กินตอนเช้าๆนะครับประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
อือฮึ ไม้นี่ก็เป็นไม้
ไม้สักครับ
ไม้สักประสาน
ใช่ครับไม้สัก
นะไม้สักประสานนะครับเพราะว่า
ใช่
ดูดูคำว่าประสานนะฮะถ้าเกิดเป็นไม้สักประสานเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นแผ่นเล็กๆเล็กๆเล็กๆพวกนี้เอามาต่อกันเขาจะเอามาประสานกันด้วยกาวนะครับบีบอัดเข้าไปนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกประสานนะแต่ถ้าเกิดเป็นไม้สักที่แบบว่าเป็นทั้งแผ่นเลยอย่างเงี้ยที่ไม่ประสานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วตรงข้างล่างนี้มีอะไรฮะ
อืมครับ อ่าไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ
ครับ
ครับอันนี้คือเป็นช่องพี่ต้นเขาทำมา
อะไรมีซอกเล็กซอกน้อยที่ทำได้เขาทำหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่
เออโอเค
ต้นเขาค่อนข้างจะละเอียด
คันนี้ทำมานานยังเนี่ยถามหน่อย
อ่าประมาณเกือบสองปีแล้ว
สองปีเนาะ
ใช่ครับ
แรกๆที่ต้นเริ่มทำ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นงานไม้ที่ช่างต้นเขาทำมาออกแบบมา
นะครับ เราเลือกที่จะปิดด้านหลัง
ใช่ครับ
นะครับปิดด้านหลังแล้วก็เปิดช่องเล็กๆ
ใช่
แต่ตัวนี้ลอดไปไม่ได้
ใช่แต่ก็ตัวเล็กๆรอดได้นะครับ
ลอดไปไม่ได้ เด็กๆใช่ไหม
ใช่
เออแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่นี่
อ่า
น่าจะลำบากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
นะครับ ก็เป็นเป็นช่องช่องหนึ่งนะครับแล้วก็เหนือจากช่องขึ้นไปก็เป็น
อืม ใช่ อ่าเป็นคอยคอยเย็นแอร์เลยครับเย็นเจี๊ยบเลยพี่
คอยเย็นแอร์เลย แล้ว นะยี่ห้ออะไรฮะ
อ๋อ
ยีฟูป่ะ
ใช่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 พี่
ใช่นะ ยีฟูนะโอเค
นี่ฟู่
นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะครับเราทำเป็น two-tone นะคุณผู้ชมครับสังเกตดูได้นะฮะเป็นสีขาวกับลายไม้ตัดกันทำให้ texture ของลายไม้เนี่ยมันจะโดดเด่นขึ้นมานะครับเมื่อมีสีขาวมาตัด
ครับ
นะครับแล้วตรงนี้เป็นระแนงทำเป็นระแนงนะครับเล็กๆขึ้นมาสอดแทรกให้มันดู
ใช่
texture มันขึ้นมาได้นะอันนี้อะไรครับ
อ๋ออันนี้คืออ่าที่นินิรภัยในการที่แบบว่าตีตีกระจก
อ๋อยังไงฮะ
รถเราเกิดอุบัติเหตุมาปุ๊บเนี่ยคนภายในรถหยิบไอ้ตัวนี้มาแล้วก็ทุบกับกระจก
ครับ อันนี้อันนี้ไม่มีตัดเชือกใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นมีตัดเชือกด้วย
ใช่
นะครับ
สำหรับกระแทกกระจกอบนิรภัย
เออ นะครับก็เป็นของจุกจิกจุกจิกนะครับอ่ะนะครับตรงนี้เคาน์เตอร์ด้านล่างมีอะไรบ้างครับบอล
ใช่ เคาน์เตอร์ด้านล่างก็จะไว้สำหรับเก็บตู้ ตู้เย็นตู้แช่
อ๋อย
อืม ฮะเป็น
นะครับ ตู้เย็นก็ได้ตู้แช่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเรานะครับแต่เราชอบใช้ตู้แช่ก็เอาตู้แช่มานะครับเพราะว่า
ได้ครับ ใช่ ใช่
ตู้เย็นบางทีเอาไปออกแคมป์เงี้ยผักเผือกแม่งเย็นแข็งเน่าหมดเลย
ใช่ ใช่
บางทีเอาแค่ตู้แช่มันก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะเอออุณหภูมิมันไม่ต้องถึงขนาดเย็นมาก
อยู่ได้นานแล้วอยู่ได้แล้ว ใช่
นะครับใส่ได้เป็นตู้เย็นแอปปี้คูเนี่ยมันก็จะใส่ได้ประมาณถึงหกสิบลิตรเลยนะ
ใช่
ห้าสิบหกสิบลิตรเนี่ยใส่ได้เลย
อืม
ความใหญ่ของมัน
ใช่ อันนี้ผมก็ไปทำใส่เพิ่มเติมขึ้นมา
อือฮึ
ไว้สำหรับล็อก
ไปซื้อมาใส่เอง
ใช่ใส่เอง
นะครับ
เพราะว่าเวลาขับรถมามันก็จะได้ไม่ไม่
เออไอตัวบนเนี่ยแหละตัวบนนี่แหละที่มันจะตีอ่ะ
ไหล <laughs> ก็แต่ต้องใส่ใส่ล็อกอีกตัว
อือฮึ ใช่ใส่ล็อกอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ อืม
อ่ะนะครับก็ เป็นรูปตัว L นะนะครับเป็นลักษณะตัว
ตัว L ครับ
L แต่มันจะแบ่ง partition ตรงไหนฮะที่บอกว่าบอลบอกว่าชอบอ่ะ
โอเค พอชักมาปุ๊บ อืม
อ๋อ อ่าประมาณนี้นะครับ
ใช่ อืม แล้วเราสามารถนั่งทำงานได้เลย
อ๋อ
อืม ตรงนี้เลยครับ
เออเออเออ
อืม เพราะว่าไฟอยู่ตรงนี้ พัดลมอยู่ตรงนี้ครบหมดทุกอย่าง
อือฮึ อือฮึอือฮึ
อืม ที่ผมชอบ
อ๋อ
อืม มันจุกจิก
ครับจุกจิกจุกจิกนะอันนี้เกะอะไรฮะเกะตัวนี้
อืม ใช่ อ่า เป็นเก๊ะ
โดยส่วนรวมเนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะฮะเกะแต่ละเกะของบอลเนี่ยจะมีตัวล็อก
ใช่ครับ
คือเดิมๆเนี่ย ต้นไม่ได้ใส่ตัวล็อกมาให้สักตัวเลยเหรอ
ไม่ได้ใส่เลยครับ
เหรอ
ครับ
แล้วพอมาวิ่งนี่มันออกเหรอ
ออกออกออก
ออกทุกตัวเลยใช่ไหมเออเราก็เลยมาหาใส่
ใช่ครับ ใช่
นะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไร
ใช่ เนี่ยล็อกใส่
อือฮึ
เวลารถวิ่งมันก็ไม่ลื่นไหลออก
อ่าใช่ครับอ่ะ
ใช่
อ่ะเปิดออกมาดูนะฮะมันมีอะไรบ้างครับตรงนี้อ๋อเราเลือกใส่เราเลือกใส่พวกนี้นะครับ
ใช่
อือฮึ ก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะเนาะใครจะเลือกใส่อะไรก็ก็แล้วแต่นะครับแต่บอลเลือกใส่ตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ อืม ไอสิ่งสำคัญที่สุดในรถนี่คือขาดไม่ได้เลยคือทีวี
ครับ จริงเหรอฮะ
จริงครับ
ยังดูทีวีอยู่เหรอครับ
อ๋อแฟน
อ๋อ
อืม แฟน แฟนเขาติดซีรีส์
อือฮึ อ๋อ ก็คือ
อ่า
เปิดจากโทรศัพท์
ใช่
ซิงค์เข้าจอใหญ่
ใช่ใช่
อ๋อจริงๆพวกซีรีส์อะไรพวกนี้ก็ดูจากโทรศัพท์อะเนาะแล้วทีนี้เราก็ซิงค์เข้าจอใหญ่ก็ดูแบบสบายๆเอออ่ะนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อ่า เป็น
อ๋อ
อืม
อ่า อ๋อมันสามารถเปิดได้เปิดรับลมได้
อืม ใช่ ใช่
นะครับเออ
อืม
ประมาณนี้เลย
อันนี้ที่ผมไปทำเพิ่มเติมขึ้นมาเอ๋แล้วตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของ
อ่าฮะ ครับ
เล็กๆน้อยๆ
ครับ
อืม
สองตัวเนาะ
สองตัวครับ
อ่าปล่อยมือซิฮะปล่อยมือยกขึ้นแล้วเปิดปล่อยอ่านะฮะก็คือมีโช้คเลยนะครับต้นใส่โช้คมาให้ด้วยนะครับมีโช้คให้นะครับก็คือเวลาเปิดขึ้นไปเนี่ย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำงานสองมือได้เลย
ใช
นะครับเราจะเลือกอะไรก็เลือกสองมือเลยนะครับคือ
่ ใช่ครับ
บางของบางเจ้านะครับที่แบบว่าเปิดขึ้นไปแล้วก็พอปล่อยมือก็ตีกลับ
อืม
ปล่อยมือก็ตีลงตีลงอย่างนี้มันไม่ work นะครับ
อืมครับ
อ่ะนะครับแล้วก็
อืม
เป็นงานแรกๆของต้นนะครับที่ยังบางทีอาจจะสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้เก็บมุมนะครับยังไม่ได้เก็บเหลี่ยมไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับมันพวกนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆ
อืม ใช่
ไว้โดนหัวเล่นนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็น เก๊ะจิปาถะเล็กๆน้อยๆอ่า
ครับ อ๋อโอเคโอเค
อ่า
คือทำรอบคันนะเนาะแต่ฝั่งนี้ไม่ได้ทำให้นะครับเพราะว่ามันมันจะเวลาเราขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ศีรษะเราจะอยู่ฝั่งนี้มากฝั่งนู้นเราไม่ต้องระวังนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ส่วนเตียงอันนี้ที่ช่างต้นทำมา
ครับ
คือสามารถที่พับเป็นโซฟาได้
อือฮึ
อืม
มันพับยังไงพับตรงกลางที่แหลมขึ้นมานะใช่ไหมเป็นเบาะเป็นโต๊ะนั่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอืมเตียงตัวนี้สามารถที่ปรับเป็นโซฟานั่ง
อ๋ออือฮึ อ่าฮะ
นั่งเล่นนั่งอะไรได้ครับ
อือฮึมันจะสไลด์สไลด์เฉพาะตัวบนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ขาล่างนี่ไม่ได้สไลด์ใช่ไหม
ไม่
แล้วแล้วเสาอะเสามันเป็นสไลด์ไปยังไง
อ่ามันจะสไลด์ไปแล้วก็มันจะอยู่ในร่อง
อ๋อ
มันเป็นแผ่น
อือฮึ
แผ่นแล้วก็พอเราจะ จะจะไปทำเป็นเตียงเราก็
ครับ
ดึงกลางขึ้นแล้วก็สไลด์เข้าไปในร่อง
อ๋อ หนังนี้แล้วปกติเนี่ยเคยปรับมาเป็นอย่างนี้ไหม
บ้าง
บ้างนะ
บ้างแต่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยใช่ไหมก็เป็นที่นอนไปเลยอย่างเดียวเออเพราะว่าปกติเราไปสองคนใช่ไหม
ใช่ ที่นอนอย่างเดียว ใช่สองคน
สองคนก็เบาะซ้ายเบาะขวาไปอยู่แล้วแล้วมันไม่มีคนนั่งหลังอยู่แล้วใช่ไหม
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แฟนจะนั่งหลัง
อ๋อ
ใช่
เขาจะนั่งหลังไปเลยใช่ไหม
นั่งหลังไปเลยนอน <laughs> นอนไปเลย
อืม
อืม
เออ
ส่วนเราก็ขับอย่างเดียว
อ๋อ
อืม
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วใต้เตียงเป็นยังไงฮะขอขอดูใต้เตียงสักนิดหนึ่งได้ไหมตัวนี้นะครับ
ประประมาณ ได้ครับพี่ ใต้เตียงก็ตรงนี้ก็ จะเป็น อ่า ตรงนี้จะเป็น เก๊ะ
ใส่ของเนาะ
เก๊ะใช่เก๊ะใส่ของจุกจิก
เออก็เป็นใส่ของจุกจิกกันเนาะ
ใช่โอ้เสื่อ
เออ
นี่ใส่ของ
ครับ อือฮึ
อืม
มันทะลุไปถึงหลังนู่นเลยไหม
ค่ะ ข้างหลังเลยครับ
อ๋อทะลุไปถึงหลังได้เลย
อ่า
ครับอันนั้นถังน้ำกี่ลิตรนะ
ถังน้ำสามสิบลิตร
นะ ประมาณนั้นนะสามสิบหรือห้าสิบนี่แหละประมาณนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะก็ไม่น้อยนะเนี่ย
ประมาณ ใช่ครับอืม ใช่
ครับผม
แล้วข้างหลังก็มี
แล้วเหลือไหมใช้เหลือไหม
เหลือ เหลือครับ
เหลืออยู่เนาะ
เหลือ
เออ
แล้วก็ข้างรถสามารถที่แบบอาบน้ำได้
อ๋อไฟนี้จากค่ายไหนฮะ
อ่าของช่างอาร์มบางพี
อามังพีเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่าเป็นไฟระบบยี่สิบสี่โวลต์ครับ
ก็มีระบบทุกอย่างเลยไอ้ตัวนี้เป็นชาร์จนะชาร์จสองร้อยยี่สิบนะครับอ่าฮะ
ใช่ ใช่
นี่นะฮะของช่างอาร์มบางพีนะครับ
ครับ อันนี้ชาร์จได้สามระบบ
อือฮึ
คือมีโซลาร์เซลล์
ครับ
แล้วก็ไดชาร์จ
อือฮึ
แล้วก็ชาร์จไฟบ้าน
ชาร์จรถยนต์ด้วย
ด้วยครับ
ไดชาร์จด้วย
ใช่ครับ
อืมถ้าไดชาร์จด้วยนี่ มันมาแรงมากนะไดชาร์จเวลามันมานี่มันมาแรงมาก
ใช่ใช่
นะครับแต่เราก็ตั้งไว้ครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับอาจจะเอาสักสามสิบนะก็พอ
ใช่ พอระบบเลยครับ
พอไหมสองร้อย
พอ
นี่อันนี้สามร้อย สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบแอมป์
สามร้อยสิบแอมป์นะ
ใช่ยี่สิบสี่โวลต์
อือ
พอเลยครับ
พอเลยเนาะเหลือเฟือเลย
พอเลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะคนเราก็คือว่าพอจบทริปหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็ย้าย
อ่า
พอย้ายเสร็จเราก็เอาไฟจากที่เราขับรถ
ครับ
เข้ามาจากใดเข้ามาชาร์จเข้าเก็บอีก
อ่า อ่า
แล้วก็จอดอยู่มันก็มีโซลาร์เซลล์
ครับ
เข้ามาเติมให้อีก
อือฮึ
อันนี้พอเราไปอีกที่หนึ่งปุ๊บเนี่ย
ครับอือฮึ
เราแทบจะไม่ต้องชาร์จอะไรเลย
อืมใช่ใช่
อืม มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้เลย
เพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไดชาร์จรถยนต์เนี่ยบางทีรอบเดินเบามันอะ
อือฮึ
อย่างสมมุติว่า ไฟหมดกระทันหันอย่างเงี้ย สตาร์ทเครื่องสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
เต็มเหมือนกันนะเอาไปเล่นเล่นไป
ใช่ใช่
นะฮะเพราะว่าไดชาร์จที่มันมาบางทีมันมามันมาแรงมากนะครับมันก็
ใช่ใช่
สตาร์ทเครื่องรถยนต์แป๊บเดียวก็เต็มทั้งโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็ทั้งรถยนต์ด้วย
ครับ
ผสมกันเลยนะครับเต็มไฟบ้านนี่แทบไม่ได้ชาร์จเลย
ครับ ไม่ได้ชาร์จเลย
ไม่ได้ชาร์จเลยนะโอเคนะฮะ
ใช่ จะหมุนลูปอยู่อย่างนี้เลย
เออ
อืม
ก็คือประมาณนี้ม่านนี่ใครเลือกสีนี้ฮะ
อ๋อเลือกเองครับ
เลือกเองด้วย
ใช่ครับ
นะฮะทำไมถึงเลือกเป็นสีนี่เขาเรียกว่าสีอะไร
อ่าสีเขียวขี้ม้า
เขียวขี้ม้า
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะเหตุ
อ๋อมันดู
โดนบันดาลใจ
มันดูแล้วมันเหมือนเป็นธรรมชาติดี
อ่า
ครับ
เหมือนกับว่าเรานี่ชอบสีเขียวนะปลอกหมอน
อ่าฮะ
อะไรพวกนี้
ครับใช่ครับ
เป็นเขียวหมดเลยนะครับ
ครับ
แต่ผ้าปูที่นอนไม่ได้เป็นเขียวเอ้ยก็ไม่แน่นะมันก็มีสีเขียวแจมๆอยู่นะ
ครับ
นะครับแล้วรถนี่ก็เป็นมีทูโทนเป็นสีเขียวด้วย
ใช่ใช่
นะครับ แล้วบนหลังคาเนี่ยเป็นไม้ไม้สนเนาะ
ใช่ไหมสนครับ
สนซ้อนร่องนะสนสำเร็จนะครับเป็นสนสนโกบอนนั่นแหละครับก็หาซื้อได้ตามโกบอนทั่วๆไปนะครับไม้สนระแนงแบบนี้นะครับเป็นซ้อนร่องมา
ใช่ นะฮะ
นะครับมัดหนึ่งเนี่ยมีประมาณห้าชิ้นนะครับมัดละสี่ร้อยกว่าบาทเอ้ยเออประมาณสี่ร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะนะครับก็ซื้อไปหาซื้อมาได้นะครับก็ใครที่อยากจะทำนะฮะ
อือฮึ
หาซื้อที่โกบอนก็ได้นะครับราคาก็ประมาณนั้นด้านหลังนี้มีอะไรบ้างครับรถคันนี้
อ๋อก็จะมีตู้เก็บของ
ครับอันนี้ก็ใส่จิปาถะนะ
จิปาถะ ใช่จะยาวไปถึงตัวรถเลยครับ
เออ ยาวทั้งเตียงเลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ครับ อืม แล้วก็ อ่าตรงนี้จะเป็นลิ้นชัก
ครับ อ่าดินชักนะครับ
ลิ้นชัก อ่าเก็บของ
ประมาณสองฟุต
ใช่เก็บของจุกจิก
นะครับก็ก็เลือกใส่จิปาถะไปนะครับจะใส่อะไรก็ใส่ได้อ่าตัวนี้
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้ได้ใช้บ้างไหม
ก็มีพี่
อือฮึ
มีครับ
อือฮึ
อืมนั่งทานอะไร
อ่าฮะ
อ่าข้างหลัง
แล้วแหลกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เอามอไซค์ไปเราเราถอดเก็บยังไง
ถอดได้ครับพี่
เหรอ
อ่าสามารถถอดออกได้เลยคือมันจะขันน็อตอยู่ประมาณสี่ตัว
อ๋อ
ตรงตรงเนี้ยครับ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าแล้วก็ชักออกมาได้เลยเก็บ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืมส่วนไฟก็จะเป็นแบบว่าเป็นปลั๊กเสียบอันนี้แหละก็เพิ่งทำมา
อ๋อ
ใช่
เป็นแหลกเพิ่งทำมานะ
ใช่ทุกมอไซค์ได้ประมาณสามร้อยกิโล
ครับ อือฮึทำจากที่ไหนฮะจี
จันทบุรี
จามบุรีนะ
อ่าและส่วนตรงนี้ก็คือที่ช่างต้นเขาออกแบบมาคือ
อ่า
เป็น
อ่านะครับ
อ่าง
อือฮึ
ล้างมือ
ครับ
อืม ล้างมือเล็กๆน้อยๆท้ายรถ ครับ
อ่า
อืมแล้วส่วนในตรงนี้ก็คือ
ประมาณนี้ ก๊อกก็ทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
ฮะก๊อกอืม
ดีไซน์วินเทจเหรอฮะ
ใช่ครับอืม
อ๋อดูมันไม่เหมือนท่อยังไงก็ไม่รู้ไม่เหมือนท่อนะ
อืม
เออ
อ่า
ออกแบบดีแล้วอ่างล้างคันนี้แปลกๆนะ
อืม น่าจะ diy
เออ diy นะ
ใช่
เป็นงานอ่างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มา
ใช่
เฮ้ยนี่ลงแล้ว
อืม
ไหนๆก็ลงแล้วลงไปเลย
อืมใช่
อือฮึ ก็ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวมีตัวกรองนะฮะมีตัวกรองพวกนี้มีตัวกรองให้ ครับ
ครับ
อ่าก็ประมาณนี้นะครับ
อืมแล้วก็ตัวข้างรถ
ครับ
ข้างรถก็จะเป็นฝักบัว
อ่ะ
มี
ฝักบัวยังไงฮะใส่ยังไงฮะ
มีฝักบัวด้วยครับปึ๊บ อืม
แล้วเกาะไว้ยังไงเกี่ยวยังไงฮะเวลาเราอาบ
ก็คือเกี่ยวมันจะมีตัวตัวยึดไปตรงนี้
อ๋อ
ติดกระจก
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า ตรงนี้
เราก็จะยึดไว้อย่างนั้น
ใช
แล้วก็อาบน้ำแล้วเรามีเต็นท์เต็นท์ห้องน้ำแล้วฮะ
่ มี มีครับมี
อ๋อ
อ่าก็คือ อ่าตรงนี้
ครับ
จะหมุน แล้วก็ชักออกมา
อ๋อ อยู่บนแหลกนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าฮะแล้วใส่เต็นท์ยังไงฮะ
ก็คือมันจะเป็นตะขอ
อ่าฮะ
ตะขอเกี่ยวตามราว
อ๋อเออเออเออ
เกี่ยวตามราวแล้วก็เป็นม่านรูดปิด
อ่านึกออกละนึกออกละแต่คุณผู้ชมจะนึกตามผมออกหรือเปล่า
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่มันก็เป็นเป็นลักษณะตัวนี้นะฮะ
อ่า
นี่นะครับ เป็นตัวนี้ครับดึงออกมาแล้วตัวนี้มันมีบันไดขึ้นบนหลังคาเคยขึ้นไปบนหลังคาไหม
ใช่ เคยพี่เคย
เป็นไงบ้าง
เคยก็ตรงนั้นจะมีช่องว่าง
ครับ
สำหรับตอนแรกผมก็คิดว่าจะเอาถังน้ำไว้ข้างบน
อ่าแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
อ่า ก็มัน <laughs> ยังไม่มีเวลาทำ
อ๋อ
อืมถังน้ำไว้ไว้ข้างบนใช่
แต่มันก็ดีนะ โพสใส่ข้างบนแล้วเนี่ยแล้วก็ต่อก๊อกออกออกฝั่งนี้นะ
อ่าใช่
แล้วก็ อาบตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่
โดยที่ไม่ต้องใช้ปั๊มเลยนะ
ถูกต้อง
เออ
ผมคิดคิดเลยเหมือนกันก็คือตรงนั้นสำหรับวางวางวางถังน้ำได้เลย
ใช่ อ่าแล้วมันน้ำจากที่สูงมันก็ไหลลงที่ต่ำอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็พออาบได้อ่ะเออพี่ว่า
ลงลงที่ต่ำใช่ ใช่ใช่
มันจะ work กว่านั่นแหละ
อืมคิดคิดไว้อยู่เหมือนกัน
โซลาร์เซลล์ข้างบนแผ่นกี่วัตต์
สามร้อยแปดสิบอะครับ
สามร้อยแปดสิบวัตต์เนาะอ่าโอเค
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไร
ครับ
rack rack ที่ทำมาจากที่ไหนฮะ
ทีเล็ก
ทีเล็ก
ใช่ทีเล็ก
อ่าทีเล็ก
ทีเล็กอ่าแถวพันท้าย
อืม อ๋อ
พระรามสอง
เออ
อืม
ประมาณนี้นะครับโดยรอบคัน
ปุ๊บ
ครับ
อืม
อ่า
ครับ
บันได
ไหน
อันนี้เรียกว่าบันไดไหม
บันไดครับพี่
ใหญ่โตมโหฬารคือความกว้างนี้พี่ไม่เคยเห็นบันไดกว้างขนาดนี้มาก่อนเพราะอะไรฮะ
อ่าคือเจตนาผมตอนแรกคือผมจะทำเป็น อ่าบันไดทุก จักรยาน
อ๋ออือฮึ
ใช่แล้วก็จักรยานก็คือตัวนี้จะเป็นตัวห้อย
ครับ
ห้อยจักรยานไว้
ครับ
อ่าที่เคยเอาไปใช้กับงานก็คือเอาห้อยจักรยาน
อือฮึ อือฮึอือฮึ ครับ
ใช่บันไดตัวนี้
อืม ครับแล้วเมื่อมีบันไดอันนี้บันไดนี้มาก่อน
มาก่อน
แล้วทำไมไปทำบันไดข้าง
บันไดข้างบันไดข้างบันไดข้างเขามามามาพร้อมกันหลักอันนี้
อ่าฮะ
แล้วอันนี้มาทำที่หลัง
อ่า
อ่ามาทำที่หลัง
โอ้ทีเล็กทีเล็กทีเล็กไม่น่าทำบันไดข้างให้กับลูกค้าหรือว่ามันผิดกฎหมาย
ใช่
นะครับนั่นแหละ
ใช่
ทีเล็กควรปรับมาเป็นบันไดหลังอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเขามีบันไดหลังอยู่แล้วนี่ก็คือไม่เอาบันไดด้วยก็คือตัดตัดบันไดออกไป
อืม อืม ใช่ใช่
จะได้ถูกลงหน่อยหนึ่งนะครับแล้วจักรยานได้ห้อยไหมฮะ
ใช่ ได้ได้ห้อยใช่ห้อยได้สองคัน
ได้ห้อยอยู่นะ อ๋อเอาไปปั่นเหรอฮะเป็น
อืม ไว้ปั่น
ปั่นจักรยานด้วย
ใช่
อือฮึแล้วตอนนี้มีทั้งมอไซค์แล้วก็จักรยานด้วยเลย
ไป จักรยานก็คงจะต้องตัดออก
ตัดออกใช่ไหมอือฮึ
อ่าก็คือตอนนี้มีแหลกทุกมอไซค์แล้วก็คือใช้มอไซค์
จุดประสงค์ของเราก็คือเอามอไซค์ขับไป เที่ยวนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
อ๋อแบบ
อืม
พาแฟนซ้อนท้ายไปเที่ยวได้เลยเออมันก็มันมันมันก็โอเคนะ
ใช่ ไปหาอะไรทานของคนพื้นที่ตรงนั้น
อ่า เออ
อ่ามันจะสะดวกเรามากกว่า
มันก็ดีนะถือถือว่ามันดีมากเลยนะ
ใช่
จะมองว่าเอ้ยเราใช้จักรยานไฟฟ้าจะสะดวกกว่าไหมอะไรเล็กเล็กกว่าอะไรพวกนี้แต่มันก็ไปได้ไม่ไกล
อืม อืมฮึ ใช่
แต่ถ้าเกิดเราจะไปไกลๆหรือว่าไปสักประมาณสิบกิโลยี่สิบกิโลเงี้ย
ใช่
เราก็
มอไซค์
มอไซค์ไปเลยจบเลย
ใช่จบว่า
อือฮะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น power plug นะฮะ power plug เอาไฟเข้าก็อยู่ด้านนี้นะครับ
ใช่ ตรงนี้ก็น้ำเข้า
อันนี้น้ำเข้า
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
อืมน้ำเข้า
น้ำเข้าไฟเข้านะอยู่ท้ายหมดเลยนะครับแล้วก็มีกล้องส่องหลังแล้วก็มี
อืม
awning ของ ทีเล็ก
ออนนิ่งใช่ของที่เล็กครับ
ได้กางบ้างไหมฮะตัวนี้
กลางครับพี่
อือ
อืม
กางทุกคลิปไหม
ทุกคลิปครับ
ทุกคลิปเลยเนาะ
ใช่
เวลาไปไหนก็ก็
กลางแล้วเราก็นั่งข้างรถ
อือฮึ
อืมนั่งกินคงกินข้าวอะไรตรงข้างรถ
ครับ อือฮึ
อืม
ก็ไลฟ์สไตล์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ใช่
รถแล้วก็รวมงานบิวด้วยเนี่ยทำมาประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าเอาจริงๆจบอยู่สี่แสนสี่แสนกลาง
สี่แสนกว่านี่คือรวมตัวรถด้วย
ๆใช่ครับ
ตัวรถตอนนั้นที่ที่ได้มาเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงแล้วราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็อยู่ประมาณสามแสน
ประมาณสามแสนนะที่เราตอนตอนที่เราซื้อเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือรถมันสภาพมันโอเคนะครับแล้วก็มาบิวอีกประมาณรวมแบตรวมไฟรวมอะไรนี่อีกเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณแสนปลายๆครับ
อ่าประมาณนี้นะฮะก็ก็รวมๆแล้วนะครับก็ประมาณสี่แสนกว่าบาท
อืม ใช่ครับ
นะสี่แสนกว่าบาทนะครับแล้วก็
อืม
รวมมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาประมาณจะได้ปีเข้าปีที่สามแล้ว
อ๋อเข้าปีที่สามแล้วนะครับนะแล้วเห็นบอกว่ารถคันนี้
ใช่ อือฮึ
เราอยากจะขายแล้วทำไมถึงขายครับน่าเสียดายมาก
ก็มันตอนนี้เริ่มจะแบบว่าอยากจะได้ขยับคันใหญ่ขึ้น
อืม
อืมแล้วคราวนี้ก็คือว่าแฟนก็อยากจะได้ไปกันเยอะ
ครับ
มีลูกไปด้วยอะไรด้วยก็คืออยากจะ
อืม
อ่าดูรถที่มันใหญ่ขึ้น
เอาใหญ่ขึ้นเลยเอาเป็นรถกระบะเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ประมาณนั้นครับ
อ๋ออาที่แบบว่าเดินไปเดินมาข้างในนี้ได้สะดวกสะดวกเลย
อ่าใช่ครับอืม
อ่าก็ก็ประมาณนั้นนะครับแต่คันนี้ดูแล้วมันน่าเสียดายนะถ้าขายขายเท่าไหร่นะขายเท่าไหร่เราจะขายเท่าไหร่
อืม ใช่ อ่าผมตั้งอยู่ที่ราคาสามแสนเจ็ด
สามแสนเจ็ดนี่รวมรถรวมงานบิวรวมไฟระบบอะไรทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยครับ
ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
โอ้โห
อืม
ไฟ
แต่
ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยสิบแอมป์
สามร้อยสิบแอมป์
นะครับเป็นจุดเริ่มต้นเลยคนที่เริ่มต้นที่จะแคมป์โดยรถนะครับ
ใช่ ครับ
คันนี้สามแสนเจ็ดนี่กระซิบนิดนึงต่อรองได้ไหม
ก็ถ้าเกิดสนใจจริงๆค่อยว่ากันอีกที
อ่านะฮะก็ลองโทรมาคุยถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามแสนเจ็ดเนี่ย
ครับ
เขา จะติดต่อบอลได้ยังไงฮะ
อ๋อก็เบอร์โทรได้เลยครับ
ครับโทรไปที่ไหนฮะ
อ่าศูนย์แปดสามแปดเจ็ดห้าเก้าแปดสามแปด
ครับ ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวลงมาให้นะฮะก็โทรคุยกับบอลได้เลยนะครับจะคุยจะต่อรองจะอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับก็คุยกันในรายละเอียดนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยดูแล้วนี่มัน
ได้ครับ
มันน่าเสียดายนะครับน่าเสียดายถ้าเกิดขายไปนี่เจ้าตัวนี้ยังเสียดายอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ เสียดายครับเสียดาย
เออทำมาก็เยอะ
และอย่าง แหลกนี่ผมเพิ่งเคยทำมาเมื่อต้นมีนา
เท่าไหร่ฮะ
อ่าอันนี้ทำมาอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่นหนึ่งแล้วก็
อืม
โดนค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าอะไรไปอีก
อ
อืมื
ม
ไปทำที่จันทบุรี
อ๋อทำที่จันทบุรี่
ใช
นะครับ
อืม
แล้วภายข้างบนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบันไดขึ้นหลังบันไดขึ้นข้างนะครับแหลกหลังคงหลังคาข้างบนเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์แบบเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเอาให้สวยเลยเนี่ยเปลี่ยนแม็กนิดเดียวเนี่ย
ใช่ ใช่
สวยกิ๊บเลยนะครับนะแล้วก็แล้วก็งานบิวนี่เป็นงานของช่างต้นด้วย
ใช่ครับ อืม ช่างต้นต้นบางบอน
นะครับอ่าฮะก็ก็ราคาก็โทรไปสอบถามกันแล้วกันว่าทำมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยที่บอกมาก็คือประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ที่ทำมานะครับรวมตัวรถด้วยนะครับโดยที่ที่ซื้อรถมาด้วยนะครับแล้วก็อยากจะขาย
ใช่
สามแสนเจ็ดหมื่น ยอมเจ็บตัวไหม
ครับใช่ครับ
ยอมเจ็บตัวเท่าไหร่ประมาณหลายหมื่นเหมือนกันนะ
ไหลเยอะเลยครับ
เออ
แต่ทำไปเยอะ
เออฮะ
ครับ
อ่ะถ้าเกิดใครอยากจะสนใจก็โทรมาคุยกันแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อน
ครับ
นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ